JK โน สวัสดีค่ะ มาชมบ้านพร้อมที่ดินกันนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะ ได้ไม่พลาดคลิปบ้านสวยๆนะคะ อย่างในคลิปนี้นะคะ เรามานำเสนอให้ชมกับโปรโมชั่นพิเศษ ปรับลดราคาแบบเกินคุ้มเลยค่ะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวพร้อมอยู่ราคาคุ้มๆ ทำเลดีพื้นที่เยอะมาก หมู่บ้านเกษมนิมิต นาป้อใต้ จังหวัดลำปางค่ะ ราคาจากเดิมขายอยู่ 2,100,000 บาท ปรับลดไปเลยค่ะ เหลือ 1,990,000 บาทเท่านั้นนะคะ นอกจากนี้ยังฟรีทุกค่าธรรมเนียมการโอนณสำนักงานที่ดินอีกด้วย ตัวบ้านขนาด 145 ตารางวา กว้างขวางเกินคุ้ม 3 ห้องนอน ห้องกว้าง อยู่สบาย 2 ห้องน้ำ แยกโซนเปียกแห้งเป็นที่เรียบร้อย 1 ห้องครัวค่ะ มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งานได้เลย 1 ที่จอดรถในที่ร่ม พร้อมพื้นที่รอบบ้านอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ หน้าบ้านรับลมเย็นสบายตลอดทั้งวัน มีพื้นที่เหลือเยอะ ปลูกต้นไม้ได้สบาย ทำสวนได้ เลี้ยงสัตว์ได้ มีเพื่อนบ้านบรรยากาศดี ไม่พลุกพล่าน ไม่แออัดนะคะ การเดินทางสะดวกสบายค่ะ อยู่ใกล้ทั้งตลาด ร้านค้า ร้านอาหาร โรงพยาบาล โรงเรียน และหน่วยงานราชการอื่นๆอีกค่ะ ขับรถเข้าเมืองลำปางเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นก็ถึงแล้วนะคะ สะดวกสบายแบบนี้ท่านใดมองหาซื้อไว้อยู่อาศัยนะคะ ท่านติดต่อนัดชมกันได้ค่ะ นัดดูบ้าน ต้องการสอบถามเพิ่มเติม ต้องการเช็คเครดิต ยื่นกู้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ดูแลให้ตลอดจนวันโอนเลยทีเดียวนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่จริง หรือสอบถามติดต่อได้ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลย สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ